ไม่หายใจไม่ออก
ว่าหนูจะซื้อสาหร่ายอันนี้
เดี๋ยวเราจะเดินกลับ
ให้แม่ด้วยนะ
ลงเขากันนะครับ แต่ไม่ใช้ทางเดิมนะ
แต่กลัวมันรสชาติไม่เหมือนโรงเรียนเลยไม่ซื้อ
เป็นการเดินอ้อมเขา
เออจะรู้
โอ้ยกว่าจะเดิน
เดี๋ยวไปดูธรรมชาติกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง
บ้านแล้ว
ตามไปเลย
สวัสดีค่ะ นี่เรามาเที่ยวเขา
เป็นทางลงค่อนข้างชันนะครับ
ลงครับตอนนี้
ต้องดูถ่ายที่เรียกว่าพิซซ่าซอส
ดูเลยครับธรรมชาติสุดๆเลย
โอ้ยอย่าวิ่ง
ถือว่ามาดูมาลดน้ำหนักกัน
ตรงนี้มันทำให้หนูนั่นน่ะเจ็บ ใส่ไปฉี่ก็จบแล้วไหม โอ้ยจะไปจะงู
วันนี้บรรยากาศค่อนข้างดีไม่ร้อนนะครับครึมๆ
แค่นี้ไม่เห็นเหนื่อยเลย
โอ้ยแม่นแล้วเจ้าของ
ฮะ ไปถึงแล้วแม่ วิ่งได้เลยนะเนี่ย ไปแล้วนะ
อ้าววิ่ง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 ไปกันต่อเลยครับ
ไม่เอา ทำไมเราเอาไปเกาะพ่อก็ได้
แล้ว
ตรงนี้เป็นบันไดทางที่เราขึ้นไปเขาสูงสุด
แม่ไม่ให้เกาะ หยอกมองอีกนะแต่มันตก
เย้ในที่สุดก็มาถึงทางออกกันแล้ว อ่าเดินทางกลับบ้านกันดีกว่า
มอเตอร์ไซค์